สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Bieshop เหมือนเดิม วันนี้บีจะมารีวิว พาเลตนะคะอายแชโดว์นะคะที่บีสั่งมาบีสั่งใน Shopee นะ อันนี้ค่ะ52 บาทนะเนี่ย รีวิวเครื่องสำอางราคา52 บาท Coco Venus นะคะนี่นะคะ บีลองแกะดูนะคะ ตัวนี้มันมีเท่าไหร่นะ อันนี้เป็น เนื้อ น้ำมันนะคะ แทนสวยมากเลยข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเป็นดิน เป็นสีน้ำมัน ว้าว เดี๋ยวพี่จะลอง เทสเป็นสีให้นะคะว่าสีสวยมากเท่าไหร่ค่ะทุกคนพี่จะไล่ลำดับสีนะคะ สีที่หนึ่งนะคะ บีจะ เรียงให้ดูนะคะ สีที่สองมาเลยบีจะไล่ไป
ก็สีตามที่เราเห็นนี่นะคะตัวนี้เป็นเกล็ด รูปดาวนะคะเป็นเกล็ดวิ้งวิ้ง สีไหนแจ่มสีไหนสวยสีไหนชมพูสีเขียวนะคะ น้ำตาล พี่จะไล่ให้ดู แต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะราคา52 บาท นี่เป็นเนื้อน้ำมันมีเกล็ดวิ้งวิ้งด้วยดูสิคะ เต็มแขนดีเลย อ่ะทีนี้เหลือว่างมัน ไปเรื่อยๆนะคะสีไหนสวยไม่สวย รีบไปตำกันเลยนะคะ สีติดทนมากค่ะเดี๋ยวบี้จะไปลองล้างน้ำดูนะคะ
นี่ครบแล้ว อันนี้มี35สีนะประมาณที่บีนับได้35สีนะคะ เรามาลองแต่งหน้ากันดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพี่ใช้ อันนี้นะ แป้งน้ำรองพื้นแฮปปี้ ขยับขยับ เทลงบนฝ่ามือหน้าร้อนอย่างเงี้ยต้องใช้นะคะจะเย็นๆแป้งน้ำจะเย็นๆอากาศร้อนๆเราก็ทาจะได้เย็นสดชื่นนะคะ เรามาทาตากันเลย ใช้สีไหนดี อ่ะใช้สี เอาสีนี้แล้วกัน อันนี้ก็เรียกสีอะไร จะออก เหมือน สี แดง แดงกุหลาบคล้ายๆเนี่ย สีแดงกุหลาบ เหลืองๆก็แล้วกัน โอ้โหสีเหลืองอ้าวดู สีนี้นะคะทำให้ตา สว่าง
จะเหมือนออกสี ชมพูหน่อยสีขาวชมพูหน่อยๆอ่อนๆ ก็จะประมาณสีนี้นะ
จริงราคาจริง ก็100 กว่าบาทอยู่นะ ขอเอาตัวนี้เป็นไฮไลท์กันนะคะ มีขอปัดแก้มสักครู่นี่นะคะ จะเป็นยังไงลอง
ไม่ได้แต่งหน้าเก่งเท่าไหร่นะคะแต่อยากลองเฉยๆ
มี shading แล้วก็ เอาอายแชโดว์นะคะสีขาวอะแดปไป ให้หน้าพุ่งนะ ใส่ตรงนี้ด้วยให้มันดูสว่างสว่างเวลาเจอแสงนะคะ เขียนคิ้วแป๊บ บี้ใช้อัน สีเขียนคิ้วฝุ่นนะคะ
ไม่รู้ยี่ห้อซื้อตามตลาดนัด
พี่ทาลิปมันนะคะลิปเปลี่ยนสี พอแค่นี้นะคะทุกคน พี่มา รีวิวให้ดูนะคะว่า เครื่องสำอางราคาหลักสิบหลักร้อยก็สวยได้นะคะ อันนี้52 บาทบี้ซื้อใน Shopee นะคะ ไปเลือกซื้อที่ Shopee ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีสินค้าลดราคาอีกมากมายที่ให้เราเลือกซื้อนะคะ ตัวนี้สีสวยมากค่ะ Bieshop ในราคาย่อมเยาเราช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เราต้องประหยัดเงินนะคะ แล้วก็ ใช้จ่ายให้ ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ รู้จัก อดออม แล้วก็ ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายยังไง ช่วงนี้คนก็ติดโควิดเยอะอยู่นะคะ เราอยากสวยแล้วก็สามารถแชร์ประสบการณ์ในการแต่งหน้าราคาหลักสิบหลักร้อยในลงใน YouTube ก็ได้นะคะ เพื่อ หรือจะไลฟ์สดนะคะ เพื่อได้คุยกับเพื่อนๆ จะได้ไม่คลายเหงานะคะ คุณที่กักตัวนะ บ๊ายบายค่ะ